สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้ผักกาดหอมเตรียมปลูกมันฝรั่งนะคะ คุณแรมโบ้ซื้อมาให้ห้าถุง มีชื่อที่แตกต่างกันไปนะคะ ยี่ห้อนี้ฮันซะก็จะเหมาะกับการบดเนี่ย เขาจะมีรูปนะคะ มันฝรั่งแต่ละยี่ห้อ แต่ละพันธุ์เขาจะทำ อาหารที่แตกต่างกันไปค่ะ ของเราก็ทำเหมือนกันเลยเนาะ อันนี้บินเทียว สำหรับอะไรเนี่ย นึ่งอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูตามรูปเนี่ยค่ะ อันนี้โครนเนี่ย ลินดา นิโคลา ก็จะเหมือนกับว่านึ่งหรือต้ม ต้มใส่ผักชีลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะมีรูปให้เนาะ แต่ละ ชนิด เขาก็จะ เก็บไว้ในถุงพลาสติกที่มีอากาศออกแบบนี้นะคะ ค่ะ เราดูมันฝรั่งตรงนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนนี้ผักกาดหอมกำลังขุดแปลงอยู่ก็ยังได้ของปีหกสามนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมหกสี่ เราได้กินของ มันฝรั่งในปีหกสามจ้ะ ส่วนนี้ก็คุณเลมโบ้ซื้อมาให้นั่นแหละค่ะ อันหอมแดงนะคะ เริสเลิก กูเลิก หอมใหญ่ค่ะ หอมเล็กๆจ้ะ ส่วนมันฝรั่งนี่ก็คือโพทอติสค่ะ วันนี้เริ่ม พรวนแปลงค่ะ ผสมดินอินทรีย์ ดินขุยตุ่น แล้วก็ ขี้วัวนะคะ เมื่อคราวก่อนผักกาดหอมขุดแปลงนี้นะคะ แล้วก็เหลือดินตรงนี้ แต่มีมันฝรั่งอยู่ใต้พื้นดินนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็ขุดไป เจอเยอะเหมือนกันค่ะ นี่ก็กำลังจะ เก็บ ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนที่ขุดขุดได้ค่ะ นี่คือของปีหกสามนะคะ ส่วนที่ เน่าเสียก็มีค่ะ นี่เขาจะ เอ่อ แฉะแฉะ เนี่ย ก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ เนี่ยโดนหิมะมั่ง โดนความหนาวความร้อน สารพัดนะ เขาก็ยังอุตส่าห์ให้เราได้กินถึงปีนี้นะคะ นี่ เยอะเลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะ นี่ ผักกาดหอมจะเก็บคลิปให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปค่ะ ไม่ได้เอาขากล้องลงมา พอเห็นมันฝรั่งแล้วก็คือคิดขึ้นมาได้ว่าสัญญากับ เอฟ ซี เอาไว้ว่าถ้าขุดแล้วก็จะบอก พอทำแปลงแล้วเดี๋ยวจะ มีคนถามว่าอ้าวมันฝรั่งว่าจะ ขุดให้ดู นี่เห็นไหมนี่ <laughs> บ่มตัวอยู่ลึกๆก็มี ก็เดี๋ยวมาดูกัน ทงอู้ พระเจ้าเอ๋ย หัวงามแท้นี่นี่นี่ขนาดขุยตุนอยู่นี่นะเขาไม่ได้กินนะคะแต่เขาทำรัง เจาะรากอะไรเงี้ย เห็นไหมคะนี่ ไปให้ดูใกล้ๆหน่อย เนี่ยจ้ะ อันนี้เห็นไหม นี่ นี่คือเน่าเสีย ก็มีคุณพิมพ์นะคะที่ถามมาว่า มันฝรั่งที่เราไม่ได้ขุดเนี่ยมัน เน่ามันเสียไหมผักกาดหอมก็เพิ่ง เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขี่ยก่อนนะคะ โห โอ้ยอุ้ยโห นี่จ้ะ โห ได้เยอะนะคะเนี่ย <laughs> ไม่รู้สายพันธุ์อะไรละ <laughs> ปีนี้คุณเลโบบอกว่าปลูกแล้วให้เอา ชื่อติดไว้ด้วย โอ้โห นี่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  หัวเล็กๆแบบนี้ค่ะกินอร่อยจ้ะ ก็ขุดใหม่นะคะนี่ อุ้ย ค่ะนี่ ได้ถังขนาดนี้เลยเด้นี่ พวก โอ้ย ขาวอุดหลุดอยู่เด้อจ้ะ อืม ขุดปีที่แล้วนี้มันฝรั่งดินไม่ไม่ไม่พอนะดินน้อยๆค่ะ โผล่ดินมาเขียวก็กินไม่ได้นะคะ มันฝรั่งที่เขียวเขาบอกมันมีสารพิษจ้ะ ส่วนนี้มัน ฝังอยู่ในดินค่ะ โอ้ย โอ้ยผุนเด้ผุนเด้ <laughs> อืม โอ้ย นี่จ้ะ กลมอุดรูดคิดว่าบักหิน โอ้ ขาดเครื่องขาดเครื่อง อืม นี่จ้ะ ว้า เต็มทางเด้อจ้ะนี่ <laughs> เอออันนี้ โอ้หนักอยู่ เฮ้ยสกูตเตอร์มาแล้วลูก <laughs> อู้มาแล้วเหรอลูกหืม ค่ะมันฝรั่งตามฤดูจริงๆเขาขุดใหม่เขาไม่ปอกนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ ก็จะปอกสักหน่อย ค่ะ ก็โอเคนะคะ มืดค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลูกๆเข้าบ้านก่อน ค่ะ ถ้าชอบวิถีชีวิตที่ยึดติดธรรมชาติแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า